กะละมังคนใต้เหรอ ใต้ค่ะ ใต้เตียงค่ะ รู้เห็นหมดเลย <laughs> ต้อง จูจูดิ พวกเธอจูจูดิ จูจูดิ พระเจ้าตากแล้วใครเก็บ <sighs> มุกห้าห้าบาทสิบบาทก็เอา ห้าบาทสิบบาทก็เอา เมื่อวานนะ เมื่อวาน <laughs> ขำ เมื่อวานเกมเลย อุตส่าห์แบบกำลังคุยแบบ โอ้ย happy happy อาหารสายตา happy roommate เดินเดินออกมา
อืม
ขำเกมเลย
นางไม่รู้หรอว่าไลฟ์อยู่หมายถึงว่าแบบรู้ป่าวว่าไลฟ์กับใคร
นางรู้นางรู้ นางรู้ว่าไลฟ์กับใคร แล้วนางก็เลยแกล้งไง
แก
นางแกล้งนะคะ เมื่อวาน จบค่ะ ฟังเกมเลยนะคะ ฟังเกม ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราเราเอาใหม่ วันนี้เดี๋ยวเราสู้ต่อ เออ ข้างนอกเล่นอะไรกัน ข้างนอกคือวีดวายมาก ข้างนอกคือวีดวายสุดๆ ชอบแกล้งเด็กดื้อ เด็กดื้อต้องเจอคุณครูฟางนะคะ ดูไม่ทันหาดูย้อนหลังไม่ได้เลย ดีแล้ว ดีแล้ว ฟังอันตราย เกือบได้เกิดแล้วเมื่อวานอะเกือบได้เกิดแล้ว แต่โดนคุมกำเนิดซะก่อน ขำ ขอบคุณค่ะ อย่าหยอง อย่าหยอง เออ จริง ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้าบอกว่า อะไรนะ ชาลีทีม ชาลีทีม ไม่ใช่ roommate ชาลีทีม <laughs> ขำ ใครบอกแฟนไม่มีแฟนนะคะ มีแต่ roommate เฮ้ยสวยอยู่นะ
ยังไม่เสร็จเลย
ได้อยู่ยังไม่เสร็จ วันนี้มาเป็นตุ๊กตาให้ช่าง แล้วก็ต้องถือตลอดเลยอะวางได้ไหมอะ
ไม่มีที่วาง
วางแล้วมันเห็นมันพุงอะขอขออนุญาตวาง คู่เฮเฮโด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 นี่นี่นี่ตกใจ อะไรคะ คุณพี่ คุณพี่ชาลีตกใจอะไรคะ พี่แน็กพี่แน็ก
พี่นายสวัสดีค่ะคิดถึงจัง
พี่แน็กสวัสดีค่ะ พี่แน็กอย่าบอกพี่ปูนะคะว่าฟังอู้งาน พี่แน็กอย่าบอกพี่ปูนะคะฟังอู้งานเอ้ย
วันนี้เขาทำงานนะไม่ได้ทำนะ
วันนี้เขาก็ทำงาน
อ๋อ
เมื่อวาน roommate บอกว่าฟังอันตราย ต้องตัดผมหน้าม้าเหรอ ผมฉันก็มีอยู่แค่นี้ เอาผมที่พูดดังไม่ได้ ผมฉันก็มีอยู่แค่นี้ เอาผมที่ไหนมาตัดหน้าม้าก่อน เออ
แต่ต้องหนีบผม
ทำมาเป็นตกจงตกใจ ไม่เคยเห็นฟางสวยอะสิ ปกติไปบ้านพี่แน็กใส่แต่แบบ ใส่แต่เหมือนชุดนอนอะสภาพแบบลุกจากเตียงแล้วก็ไปทำงานเลย สวยก็บอกมา จริงๆ คุณค่า สวยก็บอก สวยอันตรายไหม เรื่องนี้ต้องให้คนอื่นพูดแล้วพูด ใครบอกอาจุมมา No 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 อาจุมมา no อาจุมมา
สร้างผมถ้าม้วนเข้าน่าจะดูเด็ก
หรอ ต้องม้วนเข้าหรอ ปกติหนูม้วนออกตลอดเลยอะ
ไม่พอเห็นแบบมันมันเก็บช่วงนี้
หรอ แต่จริงๆ ต้องรู้สึกว่าหน้าใหญ่ ไปต่อครับ Last boss จะกำมัง ใครบอกว่าฉันน่ากลัว ปกติเป็นคน ปกติเป็นคนเรียบร้อยมากเลยจริงๆ แต่พอม้วนผมแล้วผมดูดูเยอะขึ้นเลยอะพี่เสือ
เดี๋ยวนี้โพนมันยิ่งจะดูนะ
เออ ไอเกียวบอกฟางอะไรนะ watermelon เมื่อวาน เมื่อวานโดนอนนี่ อนนี่บอกว่า แอมเบอร์ แอมเบอร์หำใหญ่ งง ตายจริงคนเขารู้ความลับหมด โป๊ะเลยดิ โป๊ะเลยดิ แอมเบอร์หำใหญ่โป๊ะเลยดิ โอ้โห เดี๋ยวเขาก็รู้แหละ จริงๆ นิดหน่อย นิดหน่อย จุก จุกึม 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 เราจุกึม จุกึม จริงๆ จุกึม รถไฟรู้จักกัน จินเสียใจ ฮอลแลนด์ก็สู้ไทยแลนด์ไม่ได้หรอก โอ้ ได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะโซนยุโรป โซนเอเชียได้หมดนะคะ
ภาพรวม
เออ ภาพรวมค่ะ ยังไงเราก็เป็นทูตวัฒนธรรมอยู่แล้วพี่เสือ เรามันทูตวัฒนธรรมอยู่แล้ว Amber Around the World อ่ะ เกิดขึ้นจริง วันไหนเกียวมาอีก เดี๋ยว เดี๋ยว ออนนี่นะคะ เดี๋ยวพี่เกียวก็ฟังเรามีนัดกันวันอาทิตย์นี้ เวลาฉันนั่งเห็นพุงด้วย ไม่เป็นไรหรอก มันคือเรื่องธรรมชาติทุกคน
ไม่ถึง
นี่เห็นอยู่
อ่าจริงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ ก็คนมันมีอันจะกินไง จริงๆ
พอหนีบโคนแล้วมันก็จะทำให้
เออ ดูผม อีกนิดนึงจะโกนหัวแล้วก็ใส่วิกแทนละ ผมหนูเรื่องร่วงเยอะมากอะ
นานแล้ว
พุงหมาน้อย ไซส์ขนาดนี้ไม่น่าจะใช่หมาแล้ว ได้ค่ะ ไว้แบบว่าเจอคนไหนถูกใจเดี๋ยว เดี๋ยวฟังเชิญ เชิญมาไปเที่ยวกับฟางก่อน ทำงานอยู่ ทำงานอยู่ อย่าบอกเขาว่าฟังอู้นะ
คุณชาเหรอ
เออ
แกดูอยู่ปะ
น่าจะออกไปแล้ว วันนี้ วันนี้ทางฝั่งนู้นเขามีถ่ายงานกันไง
ที่ไหนสตู
ไม่อะรีวิวอะไรสักอย่างค่ะ วันนี้มาทำงานกับพี่บุ๋มไง พี่บุ๋มถ่ายรายการอยู่ นี่คือเรากับช่างไม่มี ฟางกับพี่เสือคือ <laughs> ไม่มีอะไรทำ มาเป็นแบบ ให้พี่เสือหนีบผมเล่น ปกติพี่เสือแต่งหน้านะคะ แต่งสวยด้วย